โอเคสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel วันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับเกม Once Human โดยในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปหาปืน AK ระดับสีม่วงมาใช้กันแบบฟรีๆ นอกจากนั้นผมยังจะพาทุกคนไปหาของแต่งปืนทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีม่วงสีทอง บอกเลยว่าคลิปนี้เต็มอิ่มแน่นอน แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ผมขอให้เครดิตน้องบอสหรือว่าบอสคุงครับที่พาผมไปหาของแต่งปืนทุกๆชิ้นในคลิปนี้ฮะ โอเค เริ่มต้นเดี๋ยวเราไปหาทางด้านของบูปินของปืน AK ระดับสีม่วงกันก่อน พิกัดจะอยู่ที่ 3394-2889 นะฮะ ก็มาที่พิกัดตรงนี้ได้เลย จุดที่เราต้องไปนั่นคือ tower ที่อยู่ด้านหน้าตรงนั้นนั่นเองครับ บริเวณนี้จะเป็นซุ้มโจรนะ ทุกคนเข้ามาแล้วต้องระวังไว้ด้วยครับ เตรียมอาวุธ เตรียมน้ำ เตรียมอาหาร เตรียมยาอะไรมาให้พร้อม เพราะว่ามันจะมีศัตรูอยู่ด้านหน้าด้วยนั่นเองครับ และด้วยความที่ผมเก็บบูปิน AK ม่วงชิ้นนี้ไปแล้วครับ ผมเลยยืม ID ของน้องมานะ เลเวลของน้องเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 13 ถึง 14 เท่านั้นเองครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเลเวลที่ยังน้อยอยู่ การที่จะสู้กับพวกโจรในซุ้มโจรแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วก็ยากลำบาก แนะนำให้ทำการลอบเข้าไปเอาทางด้านของบูปินจะดีกว่าครับ พอเรามาด้านหลังตรงนี้ครับจะมีทางขึ้นอยู่ให้เราขึ้นไปได้เลยนะ เวลาเจอทางด้านของศัตรูเนี่ยก็อาจจะทำการจุกหรือว่าทำการหลบไปก่อนนะฮะ วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะ จะมีบันไดอยู่ครับ ขึ้นบันไดขึ้นไปอีกหนึ่ง step ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะไม่ตัดคลิปนะ เพื่อนๆจะได้ไม่งงนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเก็บเนาะ ตอนนี้มีโจรอยู่ก็ไม่ต้องสนใจครับวิ่งครับ วิ่ง only วิ่งอย่างเดียวครับ ขึ้นไปชั้นบนสุดจะมีศัตรูอีกหนึ่งตัวนะ แต่ว่าเราก็ยังพอที่จะหามุมในการเก็บ blueprint ได้ครับ วิ่งยาวๆครับ จนถึงบนสุดก็จะมีกล่องอยู่ตรงนี้ฮะ เราสามารถเก็บได้เลยนะ นี่มีศัตรูอยู่ขวามือนะ ไม่ต้องทำการโจมตีก็ได้ครับ เก็บไปเลยฮะ มันจะยิงเราไม่โดนครับ พอเก็บไปแล้วก็จะมีทางด้านของบูปินของ AK ครับ แต่ว่าในเกมมันชื่อว่า KAM เนาะ คราวนี้พอเราได้ทางด้านของตัวบูปินเรียบร้อยแล้วก็ move กลับไปที่บ้านครับ พอเรามาถึงที่บ้านให้กดตัว I ขึ้นมาครับ จากนั้นไปที่หัวข้อ Blueprint ครับ แล้วก็ไปที่ Assault Rifle นะ จะมีทางด้านของ Blueprint ของทางด้านของ KAM Crank Flag อยู่นั่นเองฮะ ให้เราทำการกดปุ่ม F ค้างเอาไว้จะเป็นการรวมทางด้านของ Blueprint แค่นี้เราก็จะสามารถสร้างทางด้านของตัวปืน AK ระดับสีม่วงได้แล้วนั่นเองครับส่วนวิธีการสร้างปืนก็ไปที่โต๊ะในการ craft เลยนั่นเองครับ ก็คือ gear crafting ครับ กดเข้าไปนะฮะ ก็เลือกหัวข้อทางด้านของ Assault Rifle นะ ก็จะมีทางด้านของปืนที่เราต้องการอยู่ จากนั้นก็เราเลือก tier ได้เลยครับ 1 2 3 4 5 ซึ่งระดับ tier มันจะอิงกับเลเวลเราด้วยนะ เลเวลของน้องเขายังไม่เยอะมาก ผมขอสร้างเป็น tier 2ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็กดรูปบวกด้านล่างให้หมดเลยฮะทั้ง 4 อัน แล้วก็พอครบแล้วก็กดปุ่ม F ค้างไว้อีกหนึ่งรอบก็จะเป็นการ craft ปืน AK ระดับสีม่วงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับโดยต้องบอกว่าปืน AK กระบอกนี้สามารถใช้กันได้แบบยาวๆเลยนะ ซึ่งมันก็มีคุณสมบัติพิเศษด้วย เวลาทำการยิงใส่ศัตรูได้ 7 ครั้งมันจะเกิดการเผาไหม้หรือว่าการ burn ขึ้นมาฮะ นอกจากนั้นหากศัตรูตายด้วยการเผาไหม้จะทำให้เรา reload กระสุนเร็วขึ้น 20% damage ของการเผาไหม้เพิ่มขึ้น 15% เป็นระยะเวลา 5 วินาทีนั่นเองครับ ลำดับต่อมาผมจะพาทุกคนไปหาของแต่งปืนครับ มันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบนะ แบบแรกก็คือทำการซื้อที่ร้านค้านั่นเอง เมืองที่ผมแนะนำก็คือ Mayor Market นี่คือเมืองแรกที่อยากจะให้มาครับ เมื่อทุกคนมาถึงแล้วให้ไปหาทางด้านของพ่อค้าที่ใส่เสื้อคลุมสีม่วงคนนี้จะขายอุปกรณ์แต่งปืนหลากหลายชนิดมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของปืนสั้นปืนไรเฟิล Assault Rifle ปืนลูกซองมีทุกอย่างเลยนั่นเอง เพื่อนๆก็เลือกซื้อตามที่ตัวเองต้องการได้เลย ซึ่งก็จะมีบางส่วนที่ผมซื้อไปแล้ว แล้วก็ยังมีอีกหลายส่วนที่ผมยังไม่ได้ซื้อครับสำหรับทางด้านของแต้มในการซื้อเนี่ยรู้สึกว่าจะชื่อว่า Stellar ครับ Stellar ก็ได้จากการไปทำ quest ทั่วไปครับแล้วเราก็เอาทางด้านของแต้มเนี่ยมาซื้อจากตรงนี้ได้เลยนั่นเองครับหลังจากซื้อที่พ่อค้าคนแรกเรียบร้อยแล้วให้เราเดินฉีกมาด้านซ้ายนะก็จะมีอีกหนึ่งร้านค้า โดยร้านค้านี้เขาจะขายเป็น Energy Link หรือว่าค่าเงินภายในเกมครับ ซึ่งทุกคนมีกันอยู่แล้วครับ มาที่ Accessory ครับก็จะมีทางด้านของตัว Scope นะฮะมีทางด้านของตัว Red Dot มีนู่นนี่นั่น เพื่อนๆก็สามารถมาซื้อจากตรงนี้ได้เลยร้านที่ 3 ที่แนะนำให้ทุกคนไปซื้ออยู่ที่เมือง Grey Water Camp ครับเมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้วก็ให้วิ่งหาทางด้านของพ่อค้าที่ชื่อว่าโจนาธานฮะก็จะอยู่ตรงกลางแคมป์เลยกดเข้าไปก็จะใช้ทางด้านของ Energy Link ในการซื้อเช่นเดียวกันนะ ก็บอกเลยว่าเป็นค่าเงินในเกมครับ ก็จะมีทั้ง magazine นะฮะ มีทางด้านของ Muzzle ครับ ก็เลือกซื้อเลือกช็อปได้ตามสบายเลยนั่นเองครับ โอเคคราวนี้ผมจะพาทุกคนไปล่าสมบัติกันบ้างครับ ไปหาของแต่งปืนที่เราไม่สามารถหาซื้อในร้านค้าได้ จะมีทั้งระดับสีฟ้า สีม่วง และก็สีทอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าฮะว่าแต่ละชิ้นถูกซ่อนเอาไว้ตรงไหนล่ะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ muzzle หรือปากกระบอกปืนกันก่อนครับ ตำแหน่งของเขาจะอยู่ที่ 2882-2461 ฮะ สังเกตตัวพิกัดตรงมุมขวาล่างเอาไว้ได้เลยนะ เมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้วให้สังเกตบนฟ้าไว้นิดหนึ่งครับ มันจะมีลูกดวงตาเนี่ยปรากฏขึ้นมาครับ ยิงทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะ พอยิงครบแล้ว มันก็จะมีทางด้านของกล่องสมบัติให้เราเก็บของนั่นเองฮะ ภายในกล่องก็จะมีทางด้านของ Energy Link มีแต้ม Stellar นะ มีทางด้านของ Controller แล้วก็อุปกรณ์แต่งปืนที่ชื่อว่า Extended Break นั่นเองครับ ของแต่งปืนชิ้นที่ 2 อยู่ที่พิกัด 5417-5950 จุดสังเกตก็จะอยู่ใกล้กับทางด้านของ Dead View ครับ ลงมาทางด้านของมุมซ้ายล่างนิดหนึ่งนั่นเองฮะ และเมื่อเรามาถึงแล้วจะเจอกับซากปรักผักพังที่อยู่ด้านหน้านี้ฮะ มันจะมีทางด้านของตัวรูปวาดถูกวางเอาไว้อยู่ ให้เพื่อนๆมาเก็บรูปวาดตัวนี้ฮะ กด F เข้าไปได้เลยนะ มันจะเป็นเหมือนลายแทงครับ ให้เราไปอีก 1 จุด ซึ่งพิกัดในจุดนั้นจะอยู่ที่ 5751-6819 ฮะ และเมื่อทุกคนมาถึงแล้วมันจะมีแสงสีม่วงๆเรืองๆอยู่ที่พื้นครับ ให้ทุกคนเข้ามาเก็บของได้เลยนะ มันก็จะมีทางด้านของกองสมบัติอยู่ ซึ่งเราจะได้เป็นทางด้านของ small break ครับ เป็นทางด้านของปากปลายปืนระดับสีม่วงนั่นเอง โอเค เราไปกันต่อกับของแต่งชิ้นที่ 3 อยู่ที่พิกัด 5873-3673 ครับ จุดสังเกตจะอยู่ใกล้กับ Grey Water Camp ครับ ฉีกออกมาด้านขวาล่างเล็กน้อยนั่นเอง เมื่อมาถึงก็จะเจอกับถนน เจอบ้านคน แล้วก็เจอป่าอยู่ฮะ ให้เรามองมาที่บนป่า เมื่อเราเดินเข้ามาสำรวจใกล้ๆ เราจะเจอกับกล้องถ่ายรูปวางอยู่ให้เราทำการกด F ได้เลย มันจะมีทางด้านของภาพโฮโลแกรมหรือภาพเสมือนเนี่ยทำท่าทางและให้เราทำท่าทางเหมือนเขานั่นเองครับ ซึ่งท่านี้คือท่า bye bye นั่นเองครับผม วิธีการกดง่ายๆ กด X ค้างไว้เลื่อนลงมาที่ขีด3ขีดด้านล่าง จากนั้นก็เลือกไปที่ท่าทาง bye bye ครับ เราก็จะทำท่าเลียนแบบกับทางด้านของโฮโลแกรมหรือว่าตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เอง เมื่อทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วทางด้านของกล่องสมบัติก็จะปรากฏขึ้นมาครับ โดยของรางวัลด้านในก็ยังคงเป็น Energy Link มี Stellar นะครับ แล้วก็มีทางด้านของปากปลายปืนระดับสีม่วงให้เราเก็บไปด้วยนั่นเองครับ โอเคเราไปกันต่อกับจุดที่ 4 กับพิกัด 6194-512 ครับ จะอยู่ทางด้านมุมขวาบนเป็นพื้นที่ทะเลทรายหรือว่า red sand นั่นเองครับ เมื่อเรามาถึงแล้วก็จะมีทางด้านของดวงตาอยู่บนฟากฟ้าครับ ให้เราทำการยิงทิ้งไปให้หมดเลย ยิงจุดที่ 1 เสร็จแล้วก็มองหาจุดที่ 2 จากนั้นก็ยิงทิ้งครับ แล้วก็มองหาจุดที่ 3 ต่อไป พอเรายิงเรียบร้อยแล้วทางด้านของตัวกล่องสมบัติก็จะปรากฏขึ้นมาครับ โดยของรางวัลในรอบนี้จะเป็นปากปลายปืนระดับสีทองที่มีชื่อว่า Hammer Compensator ครับ ไปดูกันต่อกับของแต่งปืนชิ้นที่ 5 ครับ พิกัดของเขาก็คือ 4753-6319 เมื่อเรามาถึงแล้วเราจะเจอกับบึงน้ำที่อยู่ใกล้ๆกับโรงงานครับ ให้เพื่อนเดินไปเหยียบใบบัวทั้ง 2 ใบนะ แค่นี้ทางด้านของกล่องสมบัติก็จะมีการปรากฏขึ้นมาครับ โดยอุปกรณ์ที่อยู่ภายในกล่องสมบัติก็จะเป็น Tactical Flash Hider หรือว่าปากปลายปืนระดับสีม่วงนั่นเองครับ โอเค เราไปดูกันต่อกับของแต่งปืนชิ้นที่ 5 ครับ โดยพิกัดของเขาอยู่ที่ 2317-1337 จะอยู่ใกล้กับบอสเลเวล 50 เยื้องมาด้านขวาเล็กน้อยนั่นเอง ซึ่งเมื่อเรามาถึงแล้วมันจะมีทางด้านของป้ายบิลบอร์ดที่ผุพังอยู่ด้านบน หากเพื่อนๆมาช่วงกลางวันเนี่ยมันก็จะมองได้ชัดมากกว่านี้ฮะ สังเกตด้านล่างจะมีกรวยสีส้มวางอยู่ทั้งหมด 4 กรวยให้เราไปยืนอยู่ตรงกลาง จากนั้นก็กดปุ่ม F ตัวเกมจะให้เราขยับทางด้านของหน้าจอให้ตัวบิลบอร์ดเนี่ยมันผสานกันอีกหนึ่งรอบ เมื่อผสานเรียบร้อยแล้วทางด้านของกล่องรางวัลหรือว่ากล่องสมบัติเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาฮะ โดยของรางวัลในกล่องกล่องนี้จะเป็นทางด้านของตัว muzzle สีทองที่มีชื่อว่า Lark Break ฮะ ซึ่งมันก็จะมี muzzle ระดับสีฟ้าอันหนึ่งฮะที่ชื่อว่า Flash Hider ที่ผมหาไม่เจอนะหายังไงก็หาไม่เจอ แต่เอาจริงๆแล้วยังไงเราก็คงจะไม่ได้ใช้มันอยู่แล้วเพราะมันมีอันอื่นที่ดีกว่านี้ฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของแต่งปืนชิ้นต่อไปเลยจะอยู่ที่พิกัด 6808 กับ 1878 อยู่มุมขวาบนดินแดนทะเลทรายเลย quest นี้ก็จะเป็น quest ป้ายบิลบอร์ดอีกเหมือนเช่นเคยครับ จะมีกรวยอยู่ด้านซ้ายครับ วางอยู่ 4 อัน เราไปยืนตรงกลางเลยฮะ จะกดปุ่ม F เลยก็ได้หรือยังไม่กดก็ได้นะทำการขยับทางด้านของรูปเนี่ยให้มันมีการผสานกัน พอผสานเรียบร้อยเราคิดว่าเป๊ะแล้วก็กดปุ่ม F ได้เลยฮะ แค่นี้ทางด้านของตัวของรางวัลก็จะปรากฏขึ้นมาแล้วนั่นเอง ซึ่งของรางวัลในรอบนี้จะเป็นทางด้านของ Tactical Holographic Sight หรือที่เพื่อนๆเรียกว่า scope ระดับสีทองนั่นแหละฮะ ไปกันต่ออย่างรวดเร็วครับ ของชิ้นต่อไปอยู่ที่พิกัด 6610 3691 ฮะเมื่อทุกคนมาถึงแล้วฮะมีหุ่นไล่กาอยู่ตรงกลางสามารถเข้าไปกดได้เลยเขาจะบอกประมาณว่ามี3ประตูที่เป็น3ประตูหลอกนะแล้วก็มี1ประตูเท่านั้นที่เป็นประตูจริงซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าประตูหลอกไปเนี่ยจะต้องมาทำการเริ่มคุยกับหุ่นไล่กาใหม่แต่ถ้าเกิดเข้าถูกประตูก็จะได้รับของรางวัลไปนั่นเองครับซึ่งในที่นี้ประตูที่ถูกต้องก็คือประตูบานสีดำครับเมื่อเราเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกล่องสมบัติก็จะปรากฏขึ้นมานั่นเองฮะโดยของรางวัลในรอบนี้ก็จะเป็นทางด้านของ Reflex Sight หรือว่า scope ระดับสีม่วงฮะ พิกัดในการหาของชิ้นต่อไปอยู่ที่ 1307-5039 ครับ จุดสังเกตก็จะอยู่ใกล้ๆกับบอสเลเวล 40 นะ เยื้องมาด้านซ้ายเล็กน้อยนั่นเองฮะ เมื่อทุกคนมาถึงแล้วก็จะเจอกับตึกสีน้ำตาลลายอิฐฮะ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่ามันคือโรงพยาบาลนะ ด้านในเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะมีทางด้านของตัว monster ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลย แล้วก็ตบแรงซะด้วยนะเมื่อขึ้นมาถึงแล้วก็ให้ทุกคนมารับโทรศัพท์ที่กำลังดังอยู่ฮะ ภาพก็จะฉายไปที่เตียงด้านหน้าที่เราจะต้องไปทำ quest ต่อนั่นเองครับ มี monster ก็พยายามเคลียร์ไปครับ เพราะว่ามันจะขัดขวางจังหวะที่เราจะทำภารกิจนั่นเองครับ และเมื่อเราเดินมาถึงเตียงสีแดงตรงนี้แล้วครับ ก็กดอ่าน notepad ที่วางอยู่บนเตียงได้เลยนั่นเอง เมื่อทุกคนอ่านเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปยังห้องต่อไปครับ มันจะมีอุปกรณ์อยู่ 3 ชิ้นที่จะสามารถขยับได้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของถังดับเพลิง ซิงค์ล้างมือ แล้วก็ทางด้านของถังน้ำสีน้ำเงินนั่นเองฮะ เข้าไปใกล้ๆกด F ครับเพื่อทำการขยับไปเรื่อยๆครับ ผมก็ขยับอยู่นานอยู่พอสมควรครับจนสุดท้ายทางด้านของรางวัลก็ปรากฏขึ้นมานั่นเองฮะ โดยของรางวัลภายในก็จะมี scope ระดับสีม่วงที่ชื่อว่า Select Reflex Sight ฮะ ก็สามารถนำไปใช้กันได้นะ ไปกันต่อกับของแต่งปืนชิ้นที่ 10 กับพิกัด 4757-2158 ครับ ซึ่งเขาจะอยู่ใกล้กับเมืองแบ็กเฟลฮะ และเมื่อทุกคนเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเจอกับซากปรักผักพังอีกเช่นเคยครับ เข้าไปด้านในมันจะมีทางด้านของรูปวาดวางเอาไว้อยู่ฮะ และเมื่อเราทำการกด interact ที่รูปแล้ว เราก็จะเจอกับลายแทงสมบัติที่จะต้องไปอีก 1 จุดนั่นเองฮะ ซึ่งสถานีต่อไปของเราอยู่ที่พิกัด 4523-1096 ซึ่งมันก็จะอยู่ใกล้กับเมืองแบ็กเฟลเพียงแค่ขยับมาด้านขวาเล็กน้อยนั่นเองฮะ เมื่อเรามาถึงแล้วก็จะมีแสงสีม่วงฝังอยู่ใต้ดิน เข้าไปอยู่ใกล้ๆ ก็จะมีทางด้านของตัวกล่องสมบัติปรากฏขึ้นมา โดยของแต่งปืนที่อยู่ในกล่องกล่องนี้มีชื่อว่า Tactical Rifle Scope หรือว่าเป็นทางด้านของ scope ระดับสีทองนั่นเองครับ โอเคครับ จุดต่อไปอยู่ที่พิกัด 6702-1561 ฮะ จะอยู่ด้านขวาของ map เลยนะ เมื่อเรามาถึงแล้วก็จะมีทางด้านของป้ายหลุมศพที่อยู่ด้านล่าง และมีแสงสีม่วงอยู่ ให้เรากดที่ป้ายหลุมศพตรงนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นไปบนแท่นบูชาด้านบนฮะ ซึ่งมันจะมีอยู่มุมหนึ่งฮะที่มีเทียนไขถูกจุดเอาไว้อยู่ฮะ ให้เราไปยืนอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดยืนแล้วกล่องสมบัติยังไม่ปรากฏให้เพื่อนๆลองขยับตัวดูฮะ ขยับไปขยับมาทางด้านของตัวกล่องสมบัติก็จะปรากฏขึ้นมาตรงกลางแบบนี้เลยนั่นเองครับ ซึ่งของรางวัลในกล่องสมบัตินี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็น scope ระดับสีทองที่มีชื่อว่า Precision Rifle Scope นั่นเองครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูจุดหาของจุดต่อไปในเมือง Iron River ฮะกับพิกัด 5612-3833 ครับเมื่อเรามาถึงแล้วก็จะเจอกับซากรถที่มีการเรียงต่อกันขึ้นเป็นแนวตั้งฮะให้เรากดที่ทางหน้าของตัวมอนิเตอร์ตรงนี้ก่อน จะมีระยะเวลา 30 วินาทีให้เราไปถึงยอดข้างบนให้ได้ ถ้าเกิดเราไปถึงไม่ทันทางด้านของภารกิจนี้ก็จะ fail จะต้องมาเริ่มทำกันใหม่นั่นเอง เพื่อนๆก็ทำการปีนขึ้นไปเรื่อยๆครับจนถึงด้านบนสูงสุดครับแค่นี้ทางด้านของตัวกล่องสมบัติก็จะมีการปรากฏขึ้นมา โดยของแต่งปืนที่เราจะได้รับก็คือทางด้านของ Mini Reflex Sight หรือว่า scope ระดับสีม่วงนั่นเองครับ โอเคไปกันต่อกับการตามหาของแต่งปืนกับพิกัด 5870-5937 ครับ เมื่อเรามาถึงแล้วก็จะเจอกับซากรถที่มีการเรียงกันเป็นแนวตั้งอีกแล้วนั่นเองฮะ ให้ทำการกดที่ทางด้านของตัวเครื่องมอนิเตอร์เลย ตัวเกมก็จะบอกว่าให้เราขึ้นไปยังจุดสูงสุดให้ได้ภายในระยะเวลา 30 วินาที ความยากของ quest นี้นั่นก็คือมันจะมีทางด้านของน้ำที่คล้ายๆกับลาวาครับ ถ้าเกิดเราไปโดนเนี่ยเราจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่จุดเริ่มต้น ซึ่งระยะเวลา 30 วินาทีไม่ได้มีการ reset นะ มันจะนับต่อเนื่องไปเลยนั่นเอง ผมขอสารภาพตามตรงว่าผมทำฉากนี้อยู่หลายรอบมากๆกว่าจะถึงจุดสูงสุดได้ครับ และเมื่อเรามาถึงจุดสูงสุดได้แล้วทางด้านของกล่องสมบัติก็จะมีการปรากฏขึ้นมา ของแต่งปืนที่เราจะได้รับนั่นก็คือ Recon Combat Optic หรือว่า scope ระดับสีม่วงนั่นเองครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราย้ายไปหาของแต่งประเภท Tactical กันบ้างฮะ โดยพิกัดของเขาจะอยู่ที่ 6153-3349 จะอยู่ใกล้กับทางด้านของบอสเลเวล 30 เพียงแค่ว่าเราถัดลงมาด้านล่างเล็กน้อยนั่นเองครับ เมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้วก็จะเห็นกับใบบัวทั้งหมด 3 ใบใหญ่ ๆ สีน้ำเงินครับ ให้เราทำการกระโดดขึ้นไปตรงใบบัว หากกระโดดไปแล้วไม่มีลำแสงอยู่ตรงเท้า ให้ทำการย้ายไปที่ใบบัวใบต่อไปก่อนครับทำแบบนี้จนครบทั้งหมด 3 ใบทางด้านของกล่องสมบัติก็จะปรากฏขึ้นมาฮะโดยของที่เราจะได้จากกล่องสมบัติกล่องนี้นั่นก็คือ Blackguard Grip เป็นทางด้านของ grip ระดับสีม่วงนั่นเองครับ พิกัดของแต่งปืนต่อไปอยู่ที่ 2358-201 จะอยู่เหนือทางด้านของบอสเลเวล 50 นะฮะ เมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้วให้มองบนน่านฟ้าจะมีดวงตาทั้งหมด 3 ดวงอีกเช่นเคยครับ ยิงดวงแรกเสร็จเรียบร้อยตามหาดวงที่ 2 ยิงทิ้งกันไป จากนั้นก็ตามหาดวงที่ 3 ให้เจอ พอเรายิงครบทั้งหมด 3 ดวงตากล่องสมบัติก็จะปรากฏขึ้นมาฮะโดยของที่เราจะได้รับจากกล่องสมบัติกล่องนี้นั่นก็คือ Compact Infrared Indicator เป็นของแต่งปืนระดับสีทองอีก 1 ชิ้นละฮะ ของแต่งปืนชิ้นต่อไปอยู่ในพิกัด 7027-2647 ครับ จะอยู่ด้านขวาของบอสเลเวล 30 เมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้วก็จะเจอใบบัว 3 ใบอีกเช่นเคยครับ step ก็เหมือนเดิมเลยครับ กระโดดไปที่ใบบัว ให้มันมีแสงสีส้มหรือว่าสีแดงครบทั้ง 3 ใบ ทางด้านของกล่องสมบัติก็จะปรากฏขึ้นมาฮะ โดยของที่เราจะได้รับในกล่องสมบัติกล่องนี้นั่นก็คือ Large Laser Sight ระดับสีม่วงนั่นเองครับ พิกัดจุดต่อไปอยู่ที่ 3379 กับลบ4777 ครับ โดยตำแหน่งนี้จะอยู่ด้านขวาของ Tall Grass Inn นั่นเองครับ เมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้วก็จะเจอกับปริศนาหุ่นไล่กาอีกหนึ่งครั้งเข้าไปคุยกด F ไปได้เลยนะ จากนั้นก็จะมีประตูเปิดขึ้นมาทั้งหมด 3 บานครับ บานแรกนั่นก็คือสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงิน บานที่ 2 จะเป็นประตูสีเหลืองและบานสุดท้ายจะเป็นประตูสีส้มอมแดงนั่นเอง ให้ทุกคนเข้าตามลำดับตามนี้เข้าไปที่ทางด้านของสีฟ้าก่อน แล้วก็เข้าไปที่สีส้มครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ประตูบานสุดท้ายนั่นก็คือประตูบานสีเหลือง หลังจากนั้นกล่องสมบัติก็จะปรากฏขึ้นมาฮะ โดยของแต่งปืนที่เราจะได้รับนั่นก็คือ Triangle Grip เป็นมือจับระดับสีม่วงนั่นเองครับ โอเคไปกันต่อกับพิกัด 3123 กับลบ5809 ครับ ตำแหน่งนี้จะอยู่ด้านล่างของ Tall Grass Inn เมื่อมาถึงแล้วก็จะเจอกับกล่องสมบัติที่ถูกรากไม้ปกคลุมเอาไว้อยู่ ให้เพื่อนใช้ทางด้านของระเบิดไฟหรือว่าโมโลทอฟปาเข้าไปได้เลยครับ ทางด้านของเปลวเพลิงเนี่ยจะเผาไหม้ทางด้านของรากไม้ตรงนี้จนหมดสิ้น แต่เพื่อนๆรอให้ไฟหยุดไหม้ก่อนนะ ไม่ฉะนั้นทางด้านของตัวของเพื่อนๆก็จะติดไฟไปด้วยนั่นเอง ซึ่งของแต่งปืนที่เราจะได้รับนั่นก็คือ Folding Bipod ของแต่งปืนระดับสีฟ้านั่นเองครับ พิกัดจุดต่อไปอยู่ที่ 2872 กับลบ2452 ครับ จะอยู่ด้านขวาล่างของตัวบอสเลเวล 50 เมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้วก็จะเจอกับกล่องสมบัติที่ถูกเถาวัลย์หรือว่ารากไม้ปกคลุมเอาไว้อยู่ วิธีการทำลายก็ใช้ทางด้านของระเบิดไฟหรือว่าโมโลทอฟในการปาเข้าไป แต่อย่าลืมนะรอให้ไฟหมดก่อน ค่อยเดินเข้าไปเก็บไม่ต้องรีบครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆรีบเดินเข้าไปเก็บเนี่ยอาจจะโดนไฟเผาแล้วอาจจะตุยได้นั่นเองนะฮะพอทางด้านของไฟหมดไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปเก็บสมบัติหรือว่าของแต่งปืนได้เลย โดยของแต่งปืนที่เราจะได้รับในตอนนี้นั่นก็คือ Tactical Laser Sight ซึ่งจะเป็นระดับสีทองด้วยนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อกับพิกัด 1786 กับลบ722 ครับ ซึ่งจะอยู่ทางเหนือของบอสเลเวล 50 เมื่อมาถึงแล้วก็จะเจอใบบัว 3 ใบอีกเช่นเคยครับทำตาม step เดิมเลยกระโดดเข้าไปที่ใบบัวทีละ 1 ใบ ถ้าเกิดมีแสงครบทั้ง 3 ใบบัวเรียบร้อยแล้วทางด้านของกล่องสมบัติก็จะปรากฏขึ้นมา ซึ่งของแต่งปืนที่เราจะได้รับในกล่องนี้จะเป็นระดับสีทอง มีชื่อว่า Extended Rifle Mag พอเอาไปใส่กับปืน Assault Rifle ของเราก็จะเพิ่มกระสุนปืนให้กับเรานั่นเองครับ มาถึงของแต่งปืนชิ้นสุดท้ายที่พิกัด 2693 กับลบ4900 ตำแหน่งนี้จะอยู่ด้านซ้ายมือของ Tall Grass Inn เมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้วก็จะมีทางด้านของกล้องถ่ายภาพอยู่ให้เข้าไปกด F ได้เลย เราจะต้องทำการแสดงท่าทางหรือ emote ตามตัวอย่างที่เราได้เห็นกันอยู่ วิธีการกดก็คือกดปุ่ม X ค้างเอาไว้จากนั้นไปที่ขีด 3 ขีดด้านล่างสุด แล้วก็ให้เพื่อนๆไปที่ท่าทางที่มีชื่อว่า Take a Bow รอจนกว่าตัวละครของเราจะทำท่าทาง Take a Bow จนเสร็จสิ้นครับ แค่นี้ทางด้านของกล่องสมบัติก็จะปรากฏขึ้นมาแล้วนั่นเองฮะ ซึ่งอุปกรณ์หรือว่าของแต่งปืนที่เราจะได้รับในกล่องกล่องนี้นั่นก็คือ Light Rifle Mag ผมจะบอกเลยว่าแมกกาซีนอันนี้ดีกว่าแมกกาซีนสีทองเมื่อกี้อีกฮะ โอเคแล้วนี่ก็คือ location ในการตามหาปืน AK หรือว่า KAM ในเกมเกมนี้นะ รวมถึงของแต่งปืนทุกๆชิ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีม่วงสีทอง อันนี้เพื่อนๆก็ลองมาปรับใช้ปรับแต่งตามสไตล์ของแต่ละคนได้เลยฮะ โดยค่าพื้นฐานจะมีด้วยกัน 4 ท่าครับ Stability เนี่ยก็จะคือความมั่นคงหรือว่าแรงดีดนั่นเอง ยิ่งเยอะๆเนี่ยความดีดของปืนก็จะน้อยลง ทางด้านของ accuracy เนี่ยจะเป็นทางด้านของความแม่นยำครับ ยิ่งสูงยิ่งมีความแม่นยำสูง ส่วน range เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของระยะในการยิงนั่นเอง สุดท้าย reload speed ก็คือการเปลี่ยนแมกกาซีนเมื่อกระสุนหมดนั่นเองครับ คลิปนี้ทำยากทำเหนื่อยทำนานมากๆครับ ซึ่งผมจะไม่ให้เครดิตน้องที่พาไปหาก็ไม่ได้ฮะขอบคุณทางด้านของบอสคุงหรือว่าน้องบอสนะฮะที่พาไปหาทางด้านของอุปกรณ์แต่งปืนทุกๆ จุดเลยนั่นเองครับ และก่อนที่เราจะจากลากันไปครับฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ฝากทุกคนกดติดตามกำลังใจให้กับผม และก็น้องๆในทีมด้วยในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ